สวัสดีครับ ร้านแม็กมอไซค์นะครับ เป็นช่อง YouTube ที่ทำเกี่ยวกับการรับซื้อขายรถมอเตอร์ไซค์มือสอง ถ้าเกิดหากลูกค้ากำลังมองหาร้านรับซื้อขายรถมอเตอร์ไซค์มือสองที่ไว้วางใจได้สักหนึ่งร้านนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ช่องนี้กันเอาไว้ด้วยนะ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดคลิปการรีวิวรถมอเตอร์ไซค์มือสองของที่ร้านนั่นเอง เพราะรถทุกคันในร้านเราเนี่ยจะเป็นรถบ้านแท้จากเจ้าของโดยตรงนะครับ จะไม่ใช่รถที่ประมูลมานะครับผม
เพื่อไม่พลาดคลิปการรีวิวรถมอเตอร์ไซค์มือสองของที่ร้าน MC MOCYC นะครับ วันนี้เลยจะมาแนะนำวิธีการกดติดตามนะครับ สมมุติเราเข้ามาที่ช่อง YouTube นะครับ เราพิมพ์ค้นหาคำว่า MC MOCYC ในช่องค้นหาเรียบร้อยแล้ว เรากดค้นหานะครับ เราก็จะมาเจอกับช่อง YouTube นั่นเอง และมากดติดตามตรงนี้นะครับ และกดคลิกเข้าไปด้านในอีกครั้งหนึ่งกดเป็นทั้งหมดนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาผมอัพคลิปรถอะไรเข้ามาใหม่ๆเนี่ยลูกค้าก็จะได้ไม่พลาดคลิปการรีวิวรถมอเตอร์ไซค์มือสองของที่ร้านนั่นเองนะครับ และถ้าเกิดหากใครสนใจรถมอเตอร์ไซค์มือสองของที่ร้านคันไหนนะครับ เราอยากจะถามแบบเร็วๆนะครับ สามารถโทรมาได้เลยที่เบอร์มือถือ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก หรืออีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็คือเข้ามาที่ ไลน์ นะครับ และกดค้นหาเพื่อนๆตรงนี้นะครับผมอ่านี่แล้วก็พิมพ์คำว่า at sign เอ็ม ซี หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง แบบนี้นะครับผมและเมื่อ เจอหน้านี้นะครับก็กดเพิ่มเพื่อนกดแชทนะครับอ่าแล้วก็ส่งข้อความอะไรมาก็ได้นะครับหนึ่งข้อความนะครับเพื่อที่ว่าผมจะได้เห็นว่าลูกค้าทักมาแล้วนะครับก็ถ้าเกิดหากใครอยากจะขายรถมอเตอร์ไซค์มือสองได้ราคาดีนะครับสามารถส่งรูปรถมาทางไลน์นี้ได้เลยนะครับผมอ่ะในวันนี้ก็ขอฝากร้าน MC มอไซค์ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
และอย่างวันนี้เองเนี่ยนะครับผมก็จะได้เป็นรถเข้ามาใหม่นะครับกับเจ้า Honda Scoopy i ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับซึ่งจะมีชื่อเรียกว่าเป็นรุ่น ซี สิบสอง นั่นเองนะก็คือเป็นตัวท็อปท็อปสุดของ เอ่อตระกูล Scoopy เลยก็ว่าได้นะครับและอย่างคันนี้เองเนี่ยนะครับรถสภาพอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเดิมเลยนะครับชุดสีอะไรต่างๆเขามาค่อนข้างที่จะสวยไฟด้านหน้าเนี่ยตัวนี้จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับมีการยิงแสงสีขาวออกมานะครับเป็น แอล อี ดี นั่นเองก็ว่าได้ ต่อมานะครับในเรื่องของสีตัวรถนะครับคันนี้จะได้เป็นสีเทาดำสีประเภทด้านนะครับอ่ะมันจะมีความแบบอมสว่างนิดนึงนะครับแล้วก็ที่มันโดดเด่นเนี่ยก็คือในเรื่องของสติกเกอร์นะครับซึ่งสติกเกอร์เนี่ยสีสันอะไรต่างๆเขาค่อนข้างที่จะแบบฉูดฉาดนั่นเองนะอ่ะเราก็จะมาดูนะครับบังโคลนด้านหน้าอะไรต่างๆเนี่ยแทบจะไม่มีรอยเลยนะครับแล้วก็ ยางนะครับคันนี้นะครับจะได้เป็นล้อขอบสิบสองแบบนี้นะครับซึ่งยางอะไรต่างๆเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับอ่ะการที่หน้ายางใหญ่ๆแบบนี้ก็คือการเกาะถนนเนี่ยมันจะมีมากกว่านะครับแล้วก็ลองดูนะครับเส้นดอกยางอะไรต่างๆนะครับเห็นได้ชัดแจ๋วเลยนะครับผมแล้วก็ล้อแม็กเนี่ยจะได้เป็นลายก้านใหม่แบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็ต่อมาจานเบรกนะครับอันนี้จานเนี่ยยังเรียบเนียนปกติด้านหน้าจะเป็นระบบที่เขาเรียกว่าดิสเบรกนั่นเองคราวนี้นะครับเราจะมาดูสภาพของสีตัวรถด้านข้างกันนะครับฝั่งนี้นะครับตรงนี้ไม่มีริ้วรอยนะครับจะมีตำหนินิดหน่อยนะครับตามการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะไปแบบเอ่อเขาเรียกว่าไงขูดกับตัวฟุตบาทเล็กน้อยเท่านั้นเองนะแต่ไม่ใช่รอยที่เกิดจากการว่าล้มมาหรือว่า มีรอยที่แบบว่าไปสไลด์อะไรอย่างนี้มานะครับเพราะว่าอะไรผมถึงคิดอย่างนั้นนะครับผมเราจะมาดูกันต่อนะก็คือด้านหลังนะครับตรงเนี้ยจะไม่มีรอยเลยเห็นไหมสติกเกอร์อะไรต่างๆยังเป็นสติกเกอร์เดิมๆนะครับแล้วก็ตรงนี้ไม่มีรอยถลกถลอกนะครับผมอันนี้คือจุดที่หนึ่งและจุดที่สองนะครับก็คือตรงนี้มันจะเป็นเหล็กนะครับผมตรงเหล็กเนี่ยแน่นอนนะครับว่าตรงนี้มันจะเป็นส่วนที่ยื่นออกมานะครับนอกตัวรถเนี่ยแทบจะเรียกว่าไงมากที่สุดแล้วนะครับถ้าสมมุติลองไล่ออกไปเห็นไหมตรงนี้มันจะยื่นออกมาเยอะนะครับถ้าล้มนะครับตรงนี้ต้องโดนด้วยกรองอากาศนะครับจุดที่สามแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเหล็กนะครับผมนี่เห็นไหมสีไม่มีร่อนไม่มีลอกนะครับ สติกเกอร์ที่ติดหมายเลขเครื่องนะครับยังมีบอกอยู่เหมือนเดิมนะครับอ่ะแล้วก็ โช้คด้านหลังตรงนี้นะครับยังเป็นโช้คเดิมนะครับลองดูนะครับสีเหล็กนะครับที่เป็นสีตัวแคร้งอะไรพวกนี้นะครับเห็นไหมสีค่อนข้างที่จะสะอาดสะอาดนะครับแล้วก็ยางด้านหลังนะครับจะได้เป็นยางลายเดียวกันกับทางด้านหน้าดอกยางสภาพเต็มๆแบบนี้นะครับจับมือด้านหลังบริเวณตรงนี้ไม่มีรอยนะครับอ่ะนี่ไล่ให้ดูทั้งอันเลยนะครับรอยพวกนี้นะครับจะบ่งบอกอะไรเราได้บ้างถ้าเกิดสมมติว่ามีรอยมัดเชือกมัดของเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นรถแก๊ปหรือว่ารถที่มีการวิ่งเยอะนั่นเองนะครับแต่อันนี้ก็ยังเนียนๆสวยๆอยู่นะครับผมไฟท้ายอะไรต่างๆยังเป็นไฟท้ายเดิมๆนะครับบังโคลนด้านหลังเดิมทั้งหมดนะครับแล้วเราก็จะมาดูกันที่ฝั่งนี้ด้วยนะครับว่าเหมือนกับทางด้านฝั่งนั้นไหมนะครับเวลารถเนี่ยถ้ามันเหมือนกันเนี่ยมันจะต้องเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยนะครับสติกเกอร์โลโก้มีมาให้ครบเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตรงนี้เห็นไหมเนียนนะครับผมตรงนี้อาจจะมีรอยนะครับที่บางท่อนิดๆหน่อยๆนะครับท่อรถยังเป็นท่อเดิมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวการระบายความร้อนที่ใช้เป็นตัวพัดลมนั่นเอง ต่อมานะครับทางด้านฝั่งนี้ล่ะมีไหมนะครับฝั่งนี้ไม่มีนะครับค่อนข้างที่จะเนียนสวยงามเลยนะครับอ่ะหลักๆก็เวลาดูรถนะครับก็จะดูประมาณนี้นะครับและแน่นอนนะครับถ้ามาซื้อรถที่ร้านแม็กมอไซค์เนี่ยเรามีการตรวจสอบเช็คสภาพตัวรถตั้งแต่ตอนซื้อมาอยู่แล้วนะครับอาจจะไม่ได้รับซื้อรถชนรถอุบัติเหตุมานะจะซื้อแต่รถสวยๆมา ขายเท่านั้นนะครับผมต่อมาเราจะมาดูกันที่แผงสวิตช์ไฟพวกนี้นะครับเห็นไหมสีลายฟอนต์อะไรต่างๆยังอยู่ครบนะครับผมตัวรถยังมีระบบ idling stop มาให้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เกะด้านหน้าซ้ายเนี่ยจะมีช่องนะครับเอาไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือตรงนี้ให้นะครับแล้วก็มีที่แขวนกับข้าวตรงนี้มาให้หนึ่งจุดสามารถพับเก็บได้นะครับแล้วก็ ตัวกุญแจเนี่ยรถรุ่นนี้นะครับเขาจะมีการขโมยมาให้จากโรงงานด้วยนะสามารถที่จะเรียกหารถก็ได้นะครับอ่าแล้วก็สามารถที่จะเปิดปิดเสียงของตัวรีโมทได้นะครับถ้าสมมติอย่างตอนนี้ผมปิดเสียงอยู่นะครับเวลากดเนี่ยเห็นไหมมันจะมีแค่กระพริบไฟอย่างเดียวแล้วก็เป็นสีแดงเดี๋ยวผมเปิดเสียงให้นะครับ นี่มีสีและมีเสียงด้วยนะอ่าสามารถเปิดปิดเสียงได้นะครับหลายๆคนยังไม่รู้นะครับมีไม้ไอติมนะครับรหัสบาร์โค้ดมาให้เหมือนเดิมครบนะครับแล้วก็การที่จะเปิดเบาะเนี่ยนะครับเราสามารถกดเปิดได้ที่ keyless ตรงนี้เลยนี่แบบนี้นะครับกดเปิดใต้ล่างนะครับอ่ะ ต่อมานะครับ U-Box ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับอ่ะนี่สามารถที่จะ ใส่หมวกกันน็อกได้ใบหนึ่งนะครับ book service คู่มืออะไรต่างๆมีมาให้ครบนะครับสองเล่มน้ำมันรองรับ อี ยี่สิบ นะครับแล้วก็ตรงนี้มีไขควงบล็อกหัวเทียนเดิมมาให้นะครับเป็นไงอุปกรณ์ตัวรถนะครับเราพยายามขอจากเจ้าของเดิมนะครับมาให้ครบมากที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้นะครับบางคนเนี่ยต้องบอกว่าเขาเก็บรถเอ่อเก็บอุปกรณ์อะไรพวกนี้บางคนก็ไม่ครบนะแต่ส่วนใหญ่ที่ร้านเนี่ยจะพยายามขอมานะครับให้ครบแบบนี้ทุกคันนะครับอ่ะแล้วก็เลขไมล์เรามาเดากันนี่ไม่ต้องเดาและเห็นแล้วนะครับผมคันนี้นะครับวิ่งมา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับไมล์แท้ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่มีการกลับกอไมล์นะครับรถสภาพแบบนี้นะครับอ่ะลองดูนะครับสีน้ำมันเบรกยังเป็นสีทองอยู่เลยนะครับเห็นไหมรถที่ร้านนะครับสภาพสวยๆแบบนี้นะครับวิ่งมา หมื่นเจ็ดพัน นะครับก็คือร้านเราเนี่ยไม่มีการกลับกอไมล์นะมายังไงคือขายอย่างนั้นเลยนะครับผม ตัวเนี้ยสามารถบอกเวลาได้นะครับดูค่าอะไรต่างๆบนหน้าจอได้นะครับบอกอัตราการกินน้ำมันได้และที่ผมว้าวกับคันนี้เจ้าของขี่ประหยัดมากเกือบหกสิบโลลิตรนะครับถือว่าประหยัดเลยนะครับสู้ๆกับเอ่อพวกสู้กับพวกเวฟได้เลยนะมี test แบตมาให้จากโรงงานนะครับ test แบตคืออะไรก็คือสมมุติว่าแบตเตอรี่อ่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะขึ้นที่หน้าจอตรงนี้เลยนะครับว่าเฮ้ยรถมีแบตอ่อนนะมีโหมด Eco นะครับมี Idling Stop มาให้และเหมือนเดิมนะครับเราจะเอามือนะครับสัมผัสให้ดูนะครับนี่ท่อเย็นๆนะครับไม่มีการแอบ warm ก่อนนะครับผมและกดเบรกกดปุ่มสตาร์ทฟังเสียงพร้อมกันแบบนี้ เสียงการสตาร์ทเป็นไงเงียบเลยนะครับล้อด้านหลังหมุนแล้วนะครับผมอ่า เวลาที่ผมสตาร์ทรถเสร็จเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ผมจะไม่ไปแบบเบิ้ลเครื่องทันทีนะครับผมจะรอให้เขาแบบมีการดูดน้ำมันมาก่อนแล้วก็จะมายืนคุยกับลูกค้าไปนะให้ลูกค้าได้เห็นได้ดูนะครับว่ารถเนี่ยเวลาที่เขาเรียกว่าไงรอบเครื่องเดินเบาอะไรต่างๆมันนิ่งนะครับเวลาสตาร์ทมันจะต้องเดินได้แบบนี้นะครับผมอ่ะเราก็จะมาถ่ายเรื่องของระบบไฟนะครับเช็คไปพร้อมกันนะครับอย่างอันเนี้ยนะครับมันจะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี ยิงแสงผ่านลูกแก้วโปรเจคเตอร์อันนี้ออกมานะครับมีไฟวงแหวนล้อมรอบให้นะครับไฟสูงต่ำนี่สามารถใช้งานได้ตามปกติไฟเลี้ยวนะครับ รถทุกคันเนี่ยผมต้องบอกว่าผมเช็คให้ละเอียดมากนะครับเช็คแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะสามรอบตั้งแต่ตอนที่ไปซื้อรถนะครับตอนที่ถ่ายรีวิวให้กับลูกค้าอย่างนี้นะครับก่อนที่จะมาถ่ายรีวิวเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเช็คแล้วอีกหนึ่งรอบแล้วก็เช็คขั้นตอนสุดท้ายก็คือตอนที่ส่งมอบรถนั่นเองนะทำให้รถที่ร้านเราเนี่ยเวลาขายไปนะครับลูกค้าไม่เคยมาบ่นซ้ำเลยนะว่าเออรถซื้อไปมีปัญหาต้องไปซ่อมไปเปลี่ยนนู่นนี่นั่นนะครับผมเพราะว่าเราดูแลให้เรียบร้อยตั้งแต่ทีแรกเลยนะแล้วลูกค้าเราเนี่ยถึงไว้วางใจครับในการกลับมาซื้อซ้ำนั่นเองนะอ่ะ อันนี้นะครับให้ฟังนะรอบเครื่องยนต์เดินเบานิ่ง นี่ลองฟังเสียงเครื่องเงียบๆเดิมๆมันต้องเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ลองเร่งดูหน่อยว่ามีควันขาวไหม อ่าลองดูด้านบนตอนที่บิดบ้างคันเร่งบิดติดตามมือไหม ผมปล่อยคันเร่งนะครับคันเร่งต้องลงนะครับผมถ้าผมปล่อยคันเร่งแล้วรอบเครื่องมันยังสูงนะครับอันนี้คันเร่งค้างนะครับผมแต่ถ้าบิดแล้วไม่มาเนี่ยนะครับหรือว่าวูดวอดเนี่ยนะครับเห็นได้เลยนะครับผมต่อมานะเมื่อกี้นี้จะเห็นแวบๆนะครับอ่าเดี๋ยวปิดไฟเลี้ยวกัน นี่เวลาบิด แล้วผมปล่อยคันเร่งเห็นไหมมีอีโคด้วยนะครับผมช่วยในการประหยัดน้ำมันนั่นเองอ่ะคราวนี้สรุปคะแนนตัวรถกันหน่อยนะครับจากที่รีวิวมาเนี่ยก็จะให้คะแนนอยู่ราวๆประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรถซื้อไปพร้อมใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงเลยว่าซื้อไปต้องไปเก็บงานไปซ่อมไปทำอะไรเพิ่มเติมไหมนะรถที่ร้านเราเนี่ยเราเช็คตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ก่อนที่เราส่งมอบเนี่ยคันนี้เราก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับมีการตรวจสอบสภาพตัวรถให้เรียบร้อยมีการรับประกันเกี่ยวกับเครื่องยนต์ให้อีกสามสิบวันมีการรับประกันเกี่ยวกับการโอนให้ว่าซื้อไปต้องโอนชื่อได้หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าซื้อไปโอนไม่ได้เอารถกลับมาคืนได้เลยผมรับซื้อคืนให้เต็มจำนวนและไม่มีหักค่าใดๆทั้งสิ้นด้วยนะครับแล้วลูกค้าเนี่ยยังสามารถนะครับที่จะเข้ามาดูรถที่ร้านก่อนตัดสินใจได้นะครับมาได้เลยที่ซอยเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดหากมาไม่ถูกโทรหาได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก นะครับหรือถ้าเกิดหากใครอยากจะให้เราจัดส่งใช่ไหมเราก็ยินดีที่จะส่งให้ทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็รองรับการเก็บเงินปลายทางที่หน้าบ้านของลูกค้าเองด้วยสามารถให้เราจัดส่งได้นะไม่ว่าลูกค้าจะอยู่เหนืออยู่ใต้อยู่ออกนะครับสามารถจัดส่งให้ได้หมดรองรับการเก็บเงินปลายทางนั่นเองนะและถ้าเกิดหากใครนะครับมีรถมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้นะครับหรือว่าเป็นรุ่นอื่นอยากจะเอามาขายมาตีเทิร์นมาแลกเปลี่ยนกันนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะผมรับซื้อแลกขายเปลี่ยนเทิร์นให้หมดนะครับผมอ่ะแล้วเราเนี่ยรับรถให้แต่ละคันเนี่ยราคาดีนะครับไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านจ่ายเงินสดให้นะครับลองพิจารณาง่ายๆนะว่าถ้าร้านผมรับซื้อรถให้ไม่ได้ราคาดีจริงๆนะเห็นไหมแต่ละคันจะมาจอดอยู่ตรงนี้ได้ยังไงนะครับอ่านี่แล้วก็ยังมีรอรีวิวอีกนะครับผมบอกเลยว่าร้านผมเนี่ยรับซื้อรถเข้าทุกวันนะครับแล้วเราให้ราคาดีนะอ่าแต่ละคันเนี่ยเราไม่ได้ไปกดราคาหน้างานตีเวอร์ไปก่อนแล้วไปกดอะไรแบบนั้นนะครับผมเราให้ราคาตามจริงเลยนะครับตีราคาไหนเราจบให้ราคานั้นนะครับผมก็ถ้าเกิดหากใครอยากจะขายรถมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับนึกถึงร้านแม็กมอเตอร์ไซค์ไว้ด้วยนะขอบคุณครับ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับร้านแม็กมอไซค์นะครับผมก็เป็นช่อง YouTube นะครับที่ทำเกี่ยวกับการรับซื้อขายรถมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับผมรถที่เห็นจอดอยู่ด้านหลังผมนะครับเป็นรถบ้านแท้ๆนะครับผมไม่ใช่รถประมูลนะครับผมรถร้านเรามีมากถึง เก้าสิบ คันเลยนะครับลูกค้าสามารถไปดูรถเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บไซต์ของทางร้านเองเลยนะครับผมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ซี มอไซค์ ดอท คอม นั่นเองนะครับผมแล้วก็นอกเหนือจากนี้นะครับทางร้านเรานะครับยังให้บริการรับซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือสองทุกรุ่นนะครับทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมใครอยากจะขายรถรุ่นไหนนะครับง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่แอดไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ แอดไซน์ เอ็ม ซี หนึ่งสามสามหนึ่ง มีตัวแอดนำหน้าด้วยเดี๋ยวผมประเมินราคาให้ไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านพร้อมกับจ่ายเงินสดให้ทันทีนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับมีการทำเอกสารสัญญาซื้อขายอะไรให้ครบชัดเจนหมดเลยนะครับผมไม่ต้องห่วงเลยว่าจะมีปัญหาไปถึงลูกค้านะครับที่มาขายรถให้กับทางเรานะครับเพราะร้านเรานะครับมีการจดทะเบียนพาณิชย์นะครับและมีการจดทะเบียนร้านรับซื้อของเก่านั่นเองนะครับผมสบายใจหายห่วงได้เลย